พี่ชวนเพื่อนพี่เล่นอยู่เล่นเปล่า ถ้าเล่นจะได้ซื้อ
อยากเล่นนะ มันมันมา
มันน่าสนใจนะ เอาไว้เล่นชิวๆ
เออเล่นได้สี่คนเลยนะ
<laughs> เอาไว้เล่นระบายอารมณ์
เนื้อเรื่องโคตรอุบาทเลยเฮียโลกยุคปัจจุบันไออยู่ไม่ได้ ต้องการแก้ไขประวัติศาสตร์ไอ้สัส อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ my god
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
ดีเด้งไอ้เฮีย
เอ้ยกูโดดลงมาทำไมเนี่ย
แวะมายิงเม็ดเดียวแล้วก็หนี
วิ่งอยู่ในโรงงานนี่ใครวะ
ไม่มี
ไม่มีใครนะ
มันมีแต่พี่ฮอต พี่ฮอตอยู่ไหน
ไม่ไม่พี่ พี่ไม่ได้อยู่ในโรงงาน พี่มาเปิดตู้เซฟ
เปิดเสร็จยัง
หนีละ
อยู่ไหน
นี่นี่
หรือบอท
ตายตาย
ใช่ตัวสไนปะ
ไม่ชัวร์เหมือนกัน พี่ยิงโดนหัวมัน
ตายหรือล้ม
ตายเลยเพราะโดนหัว
โอเค แล้วมีเสียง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 
เพื่อนมันเหรอ
ใต้อุโมงค์ใต้อุโมงค์ ไอ้เฮียนี่ เอ เค สิบสอง
แสดงว่าเพื่อนมันน่าจะสไน
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าผมจะโยนระเบิด
สวย
โดน
โดน
เอ้าเฮ้ย เอเจ
หนีแล้วหนีแล้ว
เอเจกระสุนจุดสามแปดแล้วชื่อแบบอาร่าอาร่าด้วยนะ
ตีเติมมาไปเติมทีมอื่นเลยไม่ต้องเอามาเติมทีมเรา
ขึ้นเซฟดีกว่า
มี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 
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวไหมไหวไหม
โอ้ย โอ้โหน็อกว่ะพี่
โอ้โหเหี้ย กูจะแดกพารา
รีบด่วนเลย ก่อนที่ thermal ผมจะตกอยู่ในมือมัน
เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่ไม่ธรรมดานะ
ปาแก๊สก่อน
แปดไประวัง
มันมาใกล้แล้วนะ
เสียงอยู่ซ้ายอ่ะ
เหมือนอยู่เหมือนอยู่ชิ้นเนี่ย
ใช่
ไหวไหม
ล่วง
โอ้โหไอเดีย
สวยพี่
ทันไหมเนี่ย
ทานทานทานผมชุบยื้อเวลาไว้อยู่แต่ผมไม่ได้กดชุบเพราะว่าเก็บชุบ
มันหมอบชุบไม่ได้ว่ะ
มันนอนชุบไม่ได้เนี่ยอันนี้ข้อเสียเลย
อืม
ไอ้เหี้ยพี่ฮอตแม่งเติมแล้วเก่งขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มีดาบแล้วเก่งเหรอสงสัยต้องไปเอาบ้าง
เอ เค สิบสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่สกาแน่นะ ดูดีนะ
ไม่ไม่ไม่ เอ เค สิบสอง
สุดเลย
แป๊บนึงกระสุนสี่
หอคอยเล็งหมดแล้ว คำพูดผมเชื่อถือได้แต่ถ้าเป็นคำพูดพี่ต้นน่ะอย่าเชื่อถือ ฟังหูไว้หูพอ <laughs> ไม่มีคนหรอกตรงนั้นเช็คไปแล้วโป้งเหี้ยอะไร
นั่นไง
นี่ไง
แต่ตรงนี้ไม่ได้มาจากหอคอยตรงนี้มาจากป่าข้างหน้าหอคอย
แล้วใครตาย
ผม
อีกแหละ
โอ้โห thermal นะ
ได้อยู่ตายตรงข้างหน้าพี่สไน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์
แถวนี้ปะ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งอืมใกล้ๆมันมาชิดรั้วมันมาหลบ
เดี๋ยวนะ ศพเลยอยู่ไหนศพเลยอยู่นู้น
ตอนนี้คือมันดวงดียิงโดนหัวหรือไม่ก็โป
แป๊บนะกู ขอฟังเสียงมันแป๊บ
<laughs>
อาจจะดวงดี
เล่นกับสไนเราต้องใจเย็น
อืมต้องใจเย็นแต่น่าจะมาโซโล่
<laughs> มันต้องมารู้อยู่แล้วแหละ แต่มันน่าจะเห็นแล้วเสียงวิ่งมาแล้ว ข้างล่างข้างล่าง
สองตีนนะ
ตรงนี้
สองตีน พี่ยศ สายล่างพี่ยิงให้ยิงคุ้มหน่อย ลบพี่ลบ
อีกตัวหนึ่ง
พี่ยศเข้าเลยพี่ยศเข้าเลย
อยู่ตรงไหนวะ
มันเหลือตัวเดียว
ยังไม่เห็นตัวเลย
ใต้ตีนใต้ตีน
เห็นละ ร่วง
สวย
โอเค
โอเค
หนูเหี้ยๆไอ้สัตว์ดูเซ็ตแม่งดิ
<laughs>
หมวกห้ามาเลยไอ้เหี้ย
หมวกห้ากากหมวกห้าถูกหมวกห้าแสนเดียว
เกาะก็ห้า
หนูมาเลย
ขอ ชุดแก้วคืนหน่อยดิ
ไม่ได้ <laughs> เอานี่
มึงจะคืนไม่คืน
<laughs>
แต่กูขอได้เหอะ กูทิ้งทุกอย่างไปเยอะ กูทิ้งของไปเยอะเพื่อเซฟของน้องให้กูหน่อยเถอะ
จะออกอุโมงค์ไหมล่ะ
โมงไหนอะ
อุโมงค์นู่นแหละ ทางออกธรรมชาติ ไม่อยากไป <laughs> ไม่อยากเข้าคลังแสง เผื่อมีหนูดัก มันยิงมาจากไหนวะ หอคอยเหรอ ยิงไอ้เนิร์ด
ก็อาจจะ มันน่าจะเป็นที่เกิดซ่อมแซมมันก็เลย
ใช้คาตานะสี
มันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบถ้างั้นถ้างั้นไม่เอากระสุนมาแล้วกันเอ้ยไม่เอาหน้ากากมาแล้วกัน ใส่ไปกันแก๊สโอ้โหนี่ ไอหูฟังแซด
ยังไม่ได้ฟาร์มเลยดีกว่า บอทเหรอ
ต้องบอดแหละ ไม่บอดเราตายหาแล้ว
โอ้ไม่ได้โชว์ของเลย
แล้วกูเวียนเทียนทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย เอาซิกไว้เป็นกระบอกสำรองแต่กระสุนสี่เหมือนกันนะ
ก็ที่ฆ่ากูหน่อย
โดนหำว่ะ
ขัดใจ
แม่ง
ไอตัวแรกที่มันยิงเนิร์ดลมอ่ะ
หัวพี่ เออ
ที่พี่ฆ่ามันได้อะโดนแต่หำล้วนๆเลย
<laughs> เห็นเห็นมุมกล้องพี่ตอนยิงมาแล้ว
หำกับแขน
ยิงแบบอื้อหือ
ไข่แตก
อ๋อไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขา หกหนึ่งแค่ห้านัด ไม่รวมที่ยิงกระบาลมึงไปนะ
แต่ที่ยิงกระบาลผมไปอ่ะมันควรจะชิ่งมากเลยมันโดนปิ่มแบบนิดเดียวอ่ะ